ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เฉลียว สัตตมัย นะครับ ก็เป็น ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จากใจจากความรู้สึกของกระผมเอง ต้องขอ ขอบพระคุณ โรงพยาบาลสุรินทร์เป็นอย่างยิ่ง ที่ให้ผมได้ใช้ชีวิต ความเป็นสูตินรีแพทย์มาถึง 30 ปี โรงพยาบาลสุรินทร์ให้ทุกอย่างกับผม ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของข้าราชการคนหนึ่ง ชีวิตครอบครัว รวมทั้งหน้าที่การงานต่างๆ ความรักความอบอุ่นที่ได้รับ จากผู้บริหาร และบุคลากรของ โรงพยาบาลสุรินทร์มาโดยตลอด การทำงาน ที่ผ่านมานั้น จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าผมขาดกำลังใจจากครอบครัวนะครับ ครอบครัวมีส่วนมากที่ช่วยให้ เรามีกำลังใจในการทำงาน ได้อย่างเข้มแข็ง และ ผู้ร่วมงานที่ดีด้วยนะครับทำให้งานของโรงพยาบาลสุรินทร์ มีความเจริญก้าวหน้าไปทุกๆด้าน ที่ผ่านมานั้นความภาคภูมิใจ ในการดูแลนั้นนอกจากเป็นสูตินรีแพทย์แล้ว ผมยังมีความภูมิใจที่จะได้ดูแลผู้ป่วย ระยะสุดท้าย ดูแลประคับประคองเพื่อให้เขาจากไปด้วยดี ไปสู่ภพภูมิที่ดี แล้วก็การได้ร่วมกิจกรรมพัฒนาโรงพยาบาล ไม่ว่าจากการโครงการพุทธสถาน ปรับปรุงพุทธสถาน โครงการทำสะพานบุญนะครับ จนกระทั่งศูนย์ตรวจสุขภาพครบวงจร และสุดท้ายที่เป็นผลงานที่มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งก็คือ การ ตั้งศูนย์ความเชี่ยวชาญ เฉพาะทางด้านผู้สูงอายุ โดยที่เราได้รับความเมตตาจาก คุณยงยุทธเสถียรธีรกุลนะครับ ที่มาเป็นผู้ที่บริจาค ทรัพย์ต่างๆ มาช่วยกันสร้างศูนย์แห่งนี้จนประสบความสำเร็จ ในโอกาสที่ผมเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ผมก็ต้อง ขอ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในความเมตตาจาก โรงพยาบาลสุรินทร์และคณะผู้บริหาร และที่สำคัญ ก็คือ ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผิดพลาด หรือมี กายกรรมใดวาจาใด หรือ มโนกรรมใดที่ ทำในทางที่ไม่ดีให้กับโรงพยาบาลและบุคลากร ไม่ว่าจะเจตนาก็ดีหรือไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ก็ผมขอกราบอภัยและโปรดอโหสิกรรมให้กับตัวกับผมด้วย
พ่อหลวงและแผ่นดิน